เดตมาใหม่นะ
เราไปกดไปเลยเนอะ
รู้กันว่าความลำบากอะไร โอ้ สกินซามูไรที่รัก เอาละไปกันนะ
แม่ มาดูนี่
โอเค เข้าเกมเลย โอ้ ไม่โฆษณาแน่เลย
แม่มาดูนี่หน่อย
นั่นไง มาเล่นกันเลยนะ เงินผมก็อย่างแรกเลยนะ พอเข้ามาแล้วก็ต้องเงินก่อนเลย โอเคมาแล้วนะ แล้วเราก็ลองปืนนี้ก่อนเลย ปืน เอาปืนนี้ปืนแรก โอเคได้มาแล้ว แล้วเราก็ซื้ออันนี้มาด้วยนะ อ๋อ มีจับเวลา ทีนี้ก็ใส่เลย เราจะลองกับคุณลุงก่อนนะ เราก็ต้องหาคุณลุงกันนะเองนะ เราก็ต้องไปหาคุณลุงซามูไรนะ ยิงได้อย่างนี้เลยเหรอ แล้วคุณลุงก็จะติดบักออ ไปดูอย่างต่อไปกันเลยนะฮะ ผมจะลองเป็นเอาเงินก่อนละกัน โอเค โอ้ค้อนทอ เฮ้ย เอาอันไหนดีวะ จัดเลยละกันค้อนทอ เอามาแล้ว ไหนลองหน่อย โอ้ เจ๋งว่ะ คุณลุงเตรียมตัว bye bye ไอ้ลุงปากหมา ไอ้สวะสังคม ไอ้พิษลวง ทุกอย่างมีจับเวลาหมดเลยเหรอ bye bye เลยเอ๊ะคุณลุงเจอค้อนทอหน่อย ไอ้แมวนั้นต้องเจอละ อุ้ยเจ๋งอ่ะ มีเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วย ตำรวจ
นั่นเสียง
ตำรวจตาม ฮะ อะไร ขึ้นไม่ได้ดิ เจ้าบ้าเอ้ย สวัสดีลุง จบแล้วใช่ปะ โยนเลย เอาอันต่อไปเลยนะฮะ เอาเป็นอะไรดี ลองอันนี้ก่อนละกัน ลุง สวัสดี 10 วิ ต้องซื้อเพิ่มละ พอดีเกมเน็ตมันบั๊กก็เลยเข้าใหม่
ชอบเสื้อดำเหรอ
ของยังอยู่ เอาเงินแล้วกัน เออ ฟ้าร้องนะ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่